ครับ สวัสดี FC สุผู้สุคนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับ บ้านห้วยขยุงนะครับผม อำเภอวารินชำราบนะครับผม จังหวัดอุบลราชธานี 2 พฤษภาคม 2567 ครับ ขอเชิญชมบั้งไฟแสนและบั้งไฟล้านนะครับผม มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการให้พี่น้อง แต่ขออภัยนะครับ เสียงต้องเบาแน่นะครับ แล้วก็ลุงหลอดอยู่บนรถทัวร์เลยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับผม ทำคลิปไปนำครับ บั้งที่ 1 ครับ ยกนำชัย สุวิทย์ปาสดครับ บั้งที่ 2 ท้าวอาลืมนะครับ ศิษย์หมอนเหินฟ้าครับ บั้งที่ 3 นครเมืองน้อย ท.6 บั้งที่ 4 คนหลวงบวกเขยสู่ห้วยขยุงยุคใหม่นะครับ บั้งที่ 5 ส.บุญโฮม บั้งที่ 6 นางคำหงส์นำเข้าครับ บั้งที่ 7 อ่างศิลา 8 นครน้ำเที่ยงนำเข้านะครับ บั้งที่ 9 ลูกหลานเขยสู่บวกห้วยขยุงยุคใหม่ครับ บั้งที่ 10 สี่ตระกูลเบิกฟ้า 11 โคกเจริญธรรมเอกนะครับ แล้วก็ 12 บอยอุบล ท.6 ครับ 13 หนึ่งเดียวห้วยขยุงนะครับผม ดงดอกเหมยบวกบินหลานะครับ บั้งที่ 14 ไผ่สีทอง 15 มังกรใหญ่ มังกรใหญ่ 19 นำเข้าครับ บั้งที่ 16 นครห้วยขยุงครับ บวกลูกศิษย์หนึ่งเดียวห้วยขยุงครับ บั้งที่ 17 คำไพทะลุฟ้าไปหาเธอครับ บั้งที่ 18 บอยอุบล ท.8 นะครับ บั้งไฟล้านเองครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม ส่วนมัดเดาลุงหลอดติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งนะครับผม เป็นความชอบส่วนตัว บ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกัน เป็นการส่วนตัวครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ